ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ชื่อของแอปพลิเคชัน Clubhouse กลายเป็นที่พูดถึงอย่างมาก และกำลังได้รับความนิยมมาถึงเมืองไทยแล้ว มีคนดังในหลากหลายแวดวงจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นนักพูด นักพัฒนา เซเลบดารา และอื่นๆอีกมากมาย ต่างร่วมใช้แอปดังกล่าว และสร้างห้องแชทเป็นของตัวเอง Clubhouse คืออะไร Clubhouse เป็นแอปพลิเคชันที่ใช้ได้ในเฉพาะระบบ iOS เท่านั้นค่ะ ระบบ Android ยังไม่รองรับ และต้องได้รับคำเชิญจากคนที่ใช้แอปอยู่แล้วเท่านั้น ถึงจะเข้าไปใช้งาน Clubhouse ได้ และจะสื่อสารกันด้วยเสียงเท่านั้นค่ะ ไม่มีเห็นภาพ ไม่เห็นหน้า ไม่ต้องพิมพ์ข้อความ โดยมีการทำงานคล้ายกับห้องสัมมนา มีการระบุประเด็นที่จะพูด โดยผู้ที่พูดจะต้องได้รับการอนุมัติจากผู้ดูแลห้องค่ะ ส่วนที่เหลือก็จะเป็นผู้ฟัง โดยเป็นการพูดแบบรายการสด ไม่มีการบันทึกใดๆ เมื่อพูดจบแล้ว ห้องจะถูกปิดทันทีค่ะ การใช้งาน Clubhouse จะแบ่งออกเป็นผู้พูด ก็คือเป็นผู้ที่ควบคุมห้องทั้งหมด ทั้งกำหนดหัวข้อห้อง กำหนดให้ผู้ฟังบางส่วนได้ร่วมพูด แล้วก็ผู้ฟัง ก็คือจะต้องหาหัวข้อของห้องที่ผู้พูดซึ่งเราติดตาม หรือจะเป็นหัวข้อห้องที่ตรงกับความสนใจ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยากจะพูดโต้ตอบ ก็ให้กดปุ่มยกมือ เพื่อขอให้เจ้าของห้องอนุญาตให้พูดได้ค่ะ แล้ว Clubhouse กลายเป็นที่รู้จักวงกว้างได้อย่างไร เมื่ออีลอน มัสก์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเทสลา ที่กล่าวผ่านทวิตเตอร์ถึงเรื่องการที่เขาใช้งานแอปพลิเคชัน Clubhouse เล่าเรื่องการซื้อขายหุ้น GameStop เมื่อปลายเดือนมกราคม และยังมีมาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก ผู้คิดค้น Facebook ก็เข้ามาใช้งานแอปนี้อีกด้วย ส่งผลให้ Clubhouse กลายเป็นที่รวมตัวกันของบุคคลมีชื่อเสียงในด้านต่างๆ ในเวลาอันรวดเร็วค่ะ